แฟนหงส์แดงได้ข่าวดีสุดพิเศษเมื่อโมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของทีม ตัดสินใจต่อสัญญาอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลออกไปจนถึงกลางปี 2027 ซึ่งหมายความว่าหากอยู่ครบตามสัญญา เจ้าตัวจะค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ครบ 10 ปีพอดี ลิเวอร์พูลยืนยันผ่านเว็บไซต์สโมสรครับว่าแข้งวัย 31 ปีตกลงจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยขยายออกจากเดิมครับที่จะหมดลงในปี 2025 ไปอีก 2 ปีเต็ม ฤดูกาลนี้ครับซาลาห์ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สมราคาเดอะคิงแห่งแอนฟิลด์หลังยิงไปแล้ว 32 ประตูกับ 22 แอสซิสต์จาก 45 นัดรวมทุกรายการ กลายเป็นตัวหลักในการล่าประตูและเป็นความหวังสำคัญของทีมในการไล่ล่าความสำเร็จในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแม้จะเข้าสู่วัยเลข 3 แต่ซาลาห์ยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงไว้ได้อย่างเหลือเชื่อด้วยสปีด ความคมและการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมครับ เขายังคงเป็นแกนกลางของเกมรุกที่ขาดไม่ได้ในสายตาของแฟนบอลและสโมสร หลังการต่อสัญญาถูกประกาศอย่างเป็นทางการ ซาลาห์ก็ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ของสโมสรทันทีครับว่าเขามีความสุขกับช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นี่ และยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นคือการคว้าแชมป์ ผมเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดในอาชีพที่นี่ ผมเชื่อว่าเราจะคว้าแชมป์ใหญ่ร่วมกันได้อีก ลิเวอร์พูลคือบ้านของผม ผมอยากลงเล่นที่นี่ต่อไปเพื่อแฟนบอลที่น่าทึ่ง และเพื่อคว้าความสำเร็จเพิ่มเติมให้กับสโมสร คำพูดของซาลาห์ยืนยันถึงความมุ่งมั่นและความผูกพันที่มีต่อทีมตลอด 8 ปีที่ผ่านมาครับ และยังแสดงถึงความเชื่อมั่นในอนาคตของทีมภายใต้กุนซืออย่างอาร์เนอร์ ซาลาห์ย้ายจากโรม่าเข้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมทันทีครับ โดยฟอร์มที่โดดเด่นยิงประตูถล่มทลายตั้งแต่ซีซั่นแรก ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาครับ เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าคัพ สโมสรโลก รวมแล้วเกือบทุกรายการสำคัญในระดับสโมสร หากเขาอยู่ครบสัญญาในปี 2027 ครับ ซาลาห์จะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะต่างชาติ ที่อยู่กับลิเวอร์พูลยาวนานที่สุด และอาจจะก้าวขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอีกด้วย ก่อนหน้านี้มีข่าวลืออย่างหนักว่าซาลาห์อาจย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย หลังจากได้รับข้อเสนอมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีหลายทีมในซาอุพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยระดับโลกเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีมครับ แต่การเซ็นสัญญาครั้งนี้ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือทั้งหมด พร้อมยืนยันว่าซาลาห์ยังมีเป้าหมายและความกระหายที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ข่าวดีนี้เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามในยุคของอาร์เนอร์ครับ การมีซาลาห์อยู่คือการการันตีว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลยังคงมีเสถียรภาพ และการมีผู้เล่นระดับโลกเป็นแกนกลางของทีม พร้อมประคองกองหน้าอย่างดาร์วิน นูนเยส โคดี้ กักโป และหลุยส์ ดิอาซ